Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on.
สวัสดีพี่น้องเป็นทางการจาก SL life style Denmark ค่ะพี่น้องคะอันมื้อนี้สิพาไปเบิ่งผักบุ้งผักบุ้งทะเลเอ้ยบุ้งส้มผักบุ้งเอ่อฝรั่งเนาะอืมเห็นบ่ค่ะบรรยากาศมานั่งเซามีแฮงขึ้นเนินแล้วมาชมวิวทิวทัศน์ในจักหน่อย มาเปิดผ้าม่านกั้งออกมาสวัสดีพี่น้องคือเก่านั่นละตามปกตินิสัยเอเดลเนาะค่ะ เอาม่วนม่วนเนาะค่ะพี่น้องคะไปเฮาสิไปเบิ่งผักบุ้งว่ามันใหญ่ขนาดใดแต่ว่าเดี๋ยวสิกลับหน้ากล้องให้พี่น้องเบิ่งว่ามันอยู่ไกลเติบ เดี๋ยวเห็นตะการเก่ามันพูนละพี่น้องเห็นบ่เห็นสีน้ำตาลอยู่เนินพุ่นบ่พุ่นเดี๋ยวซูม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 พุ่นละซูมเข้าไปพุ่นละโอ้นหมองผักบุ้งส้มเนาะเอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะอืมทางนี้กับมอเตอร์เวย์เนาะโอ้ย อันดอกเหลียงๆพี่น้องเห็นนำบ่ซูมมันอ่อนบ่น้อคันอ่อนนี่เด้อพี่ย่างไปเก็บเนาะแต่ว่าตอนนี้อยู่เทิงเนินอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ค่ะอยู่เทิงภูเขา <laughs> อ๋อหมุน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 พุ่นละเนาะไปค่ะ ได้เวลาย่างออกกำลังกายต่อแล้วนั่งเซามีแฮงเออหม้องนี้ก็บ่เห็นหญ้าหวานเลยล่ะฮึวันนี้ก็ไม่ใช่เป้าหมายโอ้โหเอาหมุนจักหน่อย อืมเห็นบ่คะกฐินฝรั่งกฐิน แต่ว่ากฐินฝรั่งสวยๆงามๆดอกมันงามดีครับพี่น้องดอกมันสีม่วงๆนี่เห็นชัดเลยครับพี่น้องคะอืมอ่ะไปเบิ่งผักบุ้งฝรั่งเฮาย่างลงเนิน แต่ว่าหม้องนี้เคยเห็นหญ้าหวานนี้นะอยู่ไสอะฮะปีก่อนมาเก็บอยู่เด้นี่เนาะผู้ใดตาดีเห็นบ่เห็นแล้วเอิ้นบอกเอเดลนี่เด้อหญ้าหวานอยู่ไสบุเห็นแต่หญ้า ต้นมันก็คือ คือหญ้าได้พี่น้อง ไอ้ต้นแนงขึ้นไปเช่ามีแห้งชมวิววังหันคือเห็นอยู่เนาะตอนย่างขึ้นไหม มันอยู่ซะซายเฮ เนาะ โอ้ นี่ เห็นแล้ว แต่ว่า ไม่งามพุ่นอยู่ข้างในพุ่นเนาะพุ่นต้นหนึ่ง โอ้เดี๋ยวพุ่นพุ่นพุ่นเห็นแต่ใบสีใหญ่กว่าเขาพี่น้องเห็นน้ำบ่ตาดีบ่ฮู้ละหกหก แต่ว่าบ่เก็บค่ะไม่ใช่เป้าหมายนะเราจะไปชมผักบุ้งฝรั่งกัน ผักบุ้งส้มเป็นหยังก็เอิ้นผักบุ้ง ต้นมันคือผักบุ้งเนาะแต่ว่ามันส้มพี่น้อง สิเอิ้นอีหยังดีล่ะพี่น้องซอยออกความเห็น สิเอิ้นต้นอีหยังดีมันส้มเขาเอาไปแกงส้มเนาะ ส้มจุลูคือบักคำอ่อนเนาะ โอ้ ดอกยัง ขายดอกผัก โอ้ นี่ไหม คือผักกันนั่นเนาะ คือเอ่อผักกาดสนิมพี่น้อง ผู้ใดเห็นน้ำบ่ เห็นไหม เห็นบ่ กล้อง นะ กาดสนิมบ่พี่น้อง เห็นไหม ว้าวไปต่อค่ะหอดแล้วพี่น้องเห็นบ่ แก่เบิดละมั้ง อืม ไปใส่ต้มไก่เนาะ มันส้ม เอาไปย่ำ คือสิแซ่บ ว้ายปวดหาเบิ่งเอาพี่น้องมีแต่อวบๆเลยนะ ฮะยอดอวบๆเห็นป่ะค่ะ เอา ซูมมาพี่น้องเบิ่ง เห็นป่ะค่ะ แดดเผามันบ่ว่านะ อวบๆเลย อวบๆอึมๆ มันแตกออกมาเรื่อยเลยพ่อ ลามปามออกมาเรื่อยพี่น้องหกอึงตึงเลย อู้น้ำผุนเขียวปื้อแล้วแก่แล้วแต่ทางนี้มันอยู่ต่ำเนาะนี่ แต่สิหักให้พี่น้องเบิ่ง อ่อนๆโอ้ยบ่อ่อนเลยเนี่ยโอ้บ่อ่อนแก่ เอาต้น เป็นอย่างบ่ โอ้ทำผีแก่เบิดแล้วพี่น้อง ว่ะ มีแต่ลำใหญ่ๆว่ะ ขึ้นหนาตึบเลยนี่ โอ้ยผักชีล้อมยอดอ่อนๆเลย นี่ ของแซ่บ เอา อ่อนๆยาวๆ โอ้ ผักบุ้งส้ม ไปแกงส้ม ผักบุ้งส้ม พูดนะเบิ่งพี่น้อง ข้างใน เป็นป่าเป็นดงเลย ฮะ ย่างเข้าไปนี่ได้ปะ อ่อนๆนั่นสิพี่น้องเห็นไหม มันกำลังขึ้นมาเนี่ยเห็นปะ หักเอาเนี่ย โอ้ โอ้ คุณ เนาะ มาสามแก่เบิดพี่น้อง อืม หักบ่แตกดังโป๊ะเนาะ อืม แก่เบิดแล้วพี่น้อง ว่า เป็นดง เป็นดง มันล่ามออกมาปีที่แล้วเห็นบ่น้อยๆอยู่อายุประมาณนั้นเนาะอันนี้มันล่ามออกมาอีกพี่น้องโอ้ยเบิ่ง โอ้ มีแต่บักล่ำใหญ่ๆเห็นบ่ค่ะ แดดช่องจังหน่อยเห็นบ่ล่ำบักใหญ่เลยนี่อืมก็เอิ้นต้นนี้ยังดีพี่น้องเลย เนาะแต่ว่า คนไทยอยู่ทั้งเมืองนี่ก็เอิ้นผักบุ้งฝรั่งเนาะแต่ว่ามันสม มันเป็นล่ำคือผักบุ้งบ่เฮ้ยจังใดพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยลามออกมาพี่น้องคะ เนาะ หลายขนาดเลย อืม เห็นบ่ค่ะ แดดส่องเนาะยาวไปยาวไปยาวไปพุ่นละ เนาะ แต่ว่ามันแก่แล้วเอ๊ะเดี๋ยวสิบ่เก็บเนาะ อืม อืม แต่ว่าเก็บไปใส่ต้มใส่หยังได้นี่เดี๋ยวเอายอดมันเนาะไปต้ม ไปต้มเฮ็ดอันแทนเป็นอ่าใบมะขามอ่อนเนาะ ยอดมันใบมันก็ได้ก้านมันโอ้ยบักยางคักเลยพี่น้องเอ้ยมัน ยาวไป เนาะ เดี๋ยวก็มา สะอ่อนซ้อน คัก ผักบุ้งฝรั่งเนาะโอ้ยสมจุดูล่ะพี่น้องเอ้ยแกงสม แดดส่อง ยาวไปยาวไป ยาวบุล่ะพี่น้องแต่ว่ามันแก่บ่แล้วเอ๊ะเดี๋ยวบ่เก็บแล้วค่ะ อืม ว้ายมาพอของดีพี่น้อง หญ้าหวาน เห็นบ่ค่ะ หญ้าหวานก่อนนี่ยาวเห็นบ่ หญ้าหวาน แต่ว่าตัวนี้บ่เก็บเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้ทำพันธุ์เนาะมันอยู่ข้างทาง อืม ให้เราย่างนี่ ข้างทางเลาะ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 ไป คลิป โอ้ยนี่อีก พี่น้อง เห็นปะคะ หญ้าหวาน อืมมาสะอ่อนหญ้าหวานนะเนาะ หญ้าหวานโอ้ ต้นกำลังงามเลยพี่น้องกำลังพอหัก นะ พาพี่น้องมาชม ปลาผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งส้มเนาะค่ะ แต่ว่าเอเดลไม่เก็บมันแก่เหมือดแล้ว ยังบ่ทันมีมีเมนูอีหยังยังบ่คิดอยาก แต่ว่าอยาก พาพี่น้องมาส้มซื่อๆล่ะ ไปค่ะ อืม หญ้าหวาน เป็นตานะฮักดังโป๊ะ โป๊ะ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆมาพามาชม อ่าผักบุ้งผักบุ้งส้มฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะอืม ย่างชมวิวมานำกันนี่ล่ะอืม บ่เอายาวคลิปนี่ พามาชมผักบุ้งฝรั่งแต่ว่าบ่เก็บ SL บ่ทันมีเมนูเฮ็ดพี่น้องค่ะ ไปค่ะกลับบ้านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ พ่อดงผักกาดสนิมพี่น้อง ยางยางมากกระเดยเนาะโอ้ เฮ็ดไดล่ะ มันคือหกแท้ นี่ ผักกาดสนิม เก็บได้เนาะอันนี้บ่แม่นเลย คือกันนะพี่น้อง อืม เป็นอยู่ไสอีกเนาะ ลอกข้องนี่ล่ะ ตาฝาด โอ้ พี่น้องเอ้ยแบตกับสิเบิด อืม ตื่นเต้นค่ะ พุ่นหรือฟังพุ่น เลาะคลอง พักหญ้าเลาะคลองเนี่ยหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันหก เข้าไปเก็บบ่ได้ไหม เนาะ พุ่นไหม พุ่นอ่ะกอหนึ่งงามงาม ทุ่มให้พี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้ค่า ยอดผักใส่ก่อน เห็นบ่ค่ะเนาะ อ่ะ อืม อืม หกค่ะ ใช่แล้วก็บ่อยากเข้าไปเก็บแล้วมันหก แก๊สบุ้งไหม แต่ว่ามันมีสองอย่างคล้ายๆกันเด้อพี่น้อง โอ้ ต้นคือกันเลย แต่ว่าอีก อีกชนิดหนึ่งมันเป็นขนเนาะ อืม เขาพอตัดหญ้าเอ้อ แบ็คค่ะแบ็คค่ะ